สวัสดีค่ะ พามาช้อปปิ้งช้อปปิ้ง ช่วงค่ำๆมืดๆถนนมีถนนเห็นไหมคะ Not toilet ฮะ No toilet เอา
I don't know what.
ไปเอาไหนอ่ะ เอา Go down there again นี่เด้อันนี้อะไรเนี่ย ใช่ไหม นี่
That's good.
โอ้ยอะไรอ่ะ Not toilet. How to carry on? Go get again down there, Leon. มันไปเอาข้างนอกน่ะ โอ้ยเฮ้ย โอ้ยทำไงอ่ะ อ่ะ Leon you stay here then อยู่นี่แหละ เดี๋ยว mommy ไปเอาโอเค You wait mommy down here. ต้องกลับไปเอา รถเข็น มันข้างบนมันไม่มี
Please prepare to push the trolley off the end of the conveyor.
Very pretty ones.
มีจุดถ่ายเองด้วยนะคะ จ่ายเงินเองตรงนี้ พามาช้อปปิ้งช้อปปิ้งอ๋อ เทศกาล ฟักทอง เอาไป เอาเร็วเร็วเดิน อู้ช็อกโกแลตเยอะแยะเลย
That's Christmas for.
Yeah, nearly Christmas.
No, not.
<laughs> โอ้ช็อกโกแลตเยอะแยะเลย ว้าว
I want one.
ฮะ ดูสิ มีของสำหรับคริสต์มาสแล้วเหรอเนี่ย มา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  ช็อกโกแลต Mountain ก็มี เยอะแยะเลยค่ะ กี่บาท เออ โอ้วางเบาๆดิ แตกไหมอะ พามาช้อปปิ้งนะคะ เรียนพามาช้อปปิ้งเรียนใส่รถอะ push เรียนพูดไทยได้ไหม ไม่ได้ อีกแล้วมึงอะ เอาอะไรก่อน เอาแครอท พามาช้อปปิ้งนะคะ เดี๋ยวมาทางนี้ก่อน มีแตงกวาด้วย ราคา แตงกวาลูกใหญ่มากค่ะ ดูสิ ฮัลโหลสวัสดีครับ ดีๆ ครับ แตงกวาก็ เอาสลัดด้วย เอามาเร็วๆมาเร็วๆ มาเร็วๆ เร็วๆคนใสเนี่ย เออเร็วๆ มีเห็ดนางฟ้าด้วยนะคะ เนี่ย ไม่ใช่ มีเห็ดนางฟ้าด้วย เอ้ยอยู่ไหนล่ะ จับผิดป่ะ เห็ดนางฟ้าไปไหนอ่ะ อันนี้ปะ ไม่ใช่ เอา อันนี้ เนี่ยค่ะมีเห็ดนางฟ้าด้วย ปอนด์50 40กว่าบาทได้แค่นี้ เอามัดรูมด้วย มัดรูมฝรั่งด้วย มัดรูมฝรั่งฝรั่ง เห็ดเมืองนอกค่ะ วันนี้มาช้อปปิ้ง มันใส อ่ะเดินไป go เอาแครอทด้วยแครอท โอ้เอาแครอทมาฝาก แครอทก็ไม่แพงนะคะ go ดูผลไม้ องุ่น เต็มเลย มีทั้งครึ่งหนึ่ง นี่สองปอนด์ ลูกใหญ่มาก มาเร็วมานี่ เอาเร็วๆโอ้ย ไปทางโน้นสายไป สายไปทางพี่ Apple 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 เอาไหนดี Apple เอาไหนดีคะ Apple Apple ราคา Apple มีส้มด้วย อันนี้ก็อร่อยนะเนี่ย อันนี้แดงๆ ปอนด์60พรุ่งนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนใช่ไหมเรียน ฮะ เรียน Tomorrow no school yeah Coconut นี่มะพร้าวมะพร้าวเมืองนอกก็มีขายค่ะ อยู่เทสโก้ ที่กุ้งทำขนมอันนี้แหละ มาซื้อ มีมะม่วง มีทับทิม อินทผลัมเป็นนี้นะคะ มีอินทผลัมด้วย มีทุกอย่าง มีมะม่วง ฝรั่ง นะคะฝรั่ง สับปะรด สับปะรด แตงโมก็มี ชอบกินสับปะรด สับปะรด สับปะรด เอาสองลูก โอ้ย คนใส่ก็ได้เนาะ ดูสิคะมี แคนตาลูปอ่ะ แคนตาลูป เมลอน แคนตาลูป อันนี้เมลอน
Yeah, go get cereal.
Yeah มี banana มีกล้วยด้วย กล้วยหอม ไปเอาซีเรียล แอปเปิล แอปเปิลเอาเนี่ยดีกว่า อันนี้แอปเปิลดูดิพริกหวาน อันนี้เท่าไหร่อ่ะ อันนี้สำหรับการ์ด ถ้าการ์ดก็ราคานี้ ถ้าไม่การ์ดก็ราคานี้ ถ้ามีสมาชิกอ่ะ ซื้อถั่วงอก นี่ ฮัลโหล <laughs> ดูมีมันเทศด้วย มีมันเทศ ทอง โอ้โอ้โอ้ ผักชีต้นหอมก็มีนะคะ กระเทียมพริกสดก็มีนะเนี่ยกี่บาทเนี่ย90 p เกือบ40 บาทนะ30 กว่าบาท ถั่วงอกถั่วงอกเรียนเอาถั่วงอกให้หน่อย bean sprout น่ะ ข้างในนุ่น inside เอา inside
22.
No inside หมอ
This one.
มาโซนมแล้วนะคะ มิวเอามาสองมิวเอานมมา big one and medium เอามาอันใหญ่ๆ อันใหญ่ๆ big one อ่ะฮะ เอาวางตรงนี้ good boy ช่วย แล้วก็เอานี้อันหนึ่ง
Minute. This one.
No inside อ่าฮะเออช่วยช้อปปิ้งเห็นไหม
Can I get yogurt?
เอาโยเกิร์ตด้วย โยเกิร์ตเมืองนอก อันนี้ชอบกิน ราคาก็เท่าไหร่1 ปอนด์ 30ก็40 กว่าบาท40เกือบ50อ่ะแพ็คหนึ่งนมเปรี้ยวด้วยนี่ นมเปรี้ยวก็มีนะคะ นมเปรี้ยวฝรั่งชอบนมเปรี้ยวไปเอาโยเกิร์ตด้วยลูกเอาถอดเสื้อออกไปเพราะอ่ะ too ร้อนเรียนถอดเสื้อออกไป มันร้อนอ่ะ มันร้อนไหมอ๋อเนี่ยพุดดิ้งพุดดิ้งพุดอันนี้อร่อย custard pudding เทสโก้อร่อย custard pudding เอาโยเกิร์ตไหมเอาโยเกิร์ตเหรอโยเกิร์ตยิงอ่ะ เอาไปห้อยรถนู่น put on car put on trolley put on trolley นมเปรี้ยวก็หมดแล้วเหรอแล้วแบบนั้นเนาะเอาแบบนี้ก็ได้เชอรี่เนี่ย put on มันร้อนมัน
What
yeah
Get it.
มาไปใส่ไปดิเอาผู้อินเฮีย
Look at my phone now.
ไปดูครั้งหน้าต่อไปนะคะ คลิปต่อไปนะคะ